เครื่องยิงลูกระเบิดหรือปืนคอชนิดต่างๆรวมทั้งปืนกลเล็กปืนกลใหญ่อาวุธปืนนานาชนิดดังคำรามขึ้นมาแทนที่พวกเราที่อยู่แนวป่าหลังเนิน สี่ศูนย์แปด เนินนรกรู้ได้ทันทีว่าเหล่าทหารไทยที่เปรียบเสมือนแมลงผึ้งหลวงได้เข้าลุมล้อมต่อตีข้าศึกแล้วเสียงปืนเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทอยู่ตลอดเวลาทั้งของทหารไทยและของทหารเวียดนามที่อยู่บนเนิน สี่ศูนย์แปด ทำให้พวกเราที่ซ่อนตนอยู่ในป่าด้านหลังเนิน สี่ศูนย์แปด ตื่นจากภวังค์ พวกเราขังข่าวปีศาจบุก จ่าสิบเอกผวนยี่จีนผู้บังคับกองร้อยเดนตายจากค่ายทหารพรานปักธงชัยลุกพรวดออกจากที่กำบังพร้อมหลุดเสียงสั่งการออกจากปากดังลั่นเพื่อกระตุ้นเตือนให้พวกเราบุกเข้าโลมลันและต่อตีเหมือนกับทหารหน่วยอื่นๆเมื่อสิ้นเสียงสั่งการพวกเราทั้งแปดสิบชีวิตก็เคลื่อนกำลังออกจากที่ซุกซ่อนเข้าแนวป่าเพื่อกำลาบและปราบปรามทหารเวียดนามที่มันบังอาจลุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย แต่การปราบและกำลาบทหารเวียดนามที่อยู่บนเนิน สี่ศูนย์แปด นั้นมันไม่ได้ง่ายๆเหมือนหมูอย่างที่พวกเราหลายคนคิดเพราะทหารเวียดนามนั้นมันไม่ได้โง่เหมือนควายที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งจับมันมาสนตะพายแล้วนำไปไถนาเทียมเกวียนได้ง่ายๆ ทหารเวียดนามมันสู้ครับและสู้อย่างเหนือชั้นอีกต่างหากเพราะการที่มันกล้านำกำลังบุกรุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยนั้นมันย่อมไม่ธรรมดามันต้องเก่งกล้าสามารถพอสมควรถึงจะกล้าและบ้าระห่ำขนาดนั้นลูกปืนลูกระเบิดของทหารเวียดนามลูกแล้วลูกเล่าที่ปลิวว่อนอยู่เหนือศีรษะของพวกเรากิ่งไม้น้อยใหญ่ที่พวกเราอาศัยเป็นที่กำบังขาดสะบั้นหันแหลกด้วยอำนาจการยิงที่หนักหน่วงและรุนแรง แต่ยังไงก็ตามการยิงถล่มของทหารเวียดนามในเบื้องต้นตามที่ผมเรียนกับท่านผู้ฟังนั้นมันแค่เล็กๆน้อยๆชิวๆเท่านั้นเองนะครับเพราะกำลังส่วนใหญ่ของทหารเวียดนามในยามนั้นไปออกกันอยู่ทิศทางด้านหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด ซึ่งมีทหารไทยส่วนใหญ่กำลังบุกประชิดติดฐานปฏิบัติการของพวกมันด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้การสู้รบด้านหลังเนิน สี่ศูนย์แปด เหลือกำลังทหารเวียดนามบางส่วนเท่านั้นที่ประจำการอยู่ แต่กำลังบางส่วนที่ผมเอ่ยถึงนั้นมันไม่ใช่มีเพียงสิบหรือยี่สิบนายพวกมันมีกำลังเป็นหลายร้อยนายที่ยิงต้านพวกเราอยู่อย่างบ้าระห่ำลูกปืนชนิดต่างๆหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นนัดปลิวว่อนอยู่เหนือศีรษะของพวกเราทหารพรานค่ายปักธงชัย เวลายิ่งเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจากเช้าตรู่สู่ยามสายการสู้รบในวันนั้นยิ่งหนักหน่วงรุนแรงมากขึ้นหน่วยสนับสนุนของฝ่ายไทยหลายหน่วยพยายามฝ่าแนวกระสุนปืนใหญ่ของทหารเวียดนามเข้าไปที่เนิน สี่ศูนย์แปด เนินนรกเพื่อช่วยเหลือทหารไทยหน่วยโจมตีชุดแรกที่บุกเข้าใกล้เนินมรณะทุกขณะ แต่ทหารหน่วยโจมตีสนับสนุนก็ทำได้ไม่มากเพราะแนวป่าเชิงเขาเนิน สี่ศูนย์แปด ที่ว่านั้นเต็มไปด้วยกับระเบิดนานาชนิดที่ทหารเวียดนามวางดักไว้เพื่อสังหารทหารไทยทหารไทยคนแล้วคนเล่าที่พลาดท่าเหยียบกับระเบิดขาขาดแขนขาดห้อยล่องแล่งเลือดไหลนองโคตรล่างทหารไทยคนแล้วคนเล่าศพแล้วศพเล่าที่ถูกพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารด้วยกันลำเลียงลากที่โชกเลือดและร่างที่ไหลวิญญาณกลับไปที่ส่วนหลังคนเจ็บคนตายหามออกจากป่าแนวรบคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป ไม่เฉพาะกับระเบิดและหลุมขวากเท่านั้นที่เป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงในการบุกเข้าช่วยเหลือของหน่วยสนับสนุนแต่แนวป่าหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด นั้นยังเป็นตำบลกระสุนตกของทหารเวียดนามอีกด้วยกล่าวคือทั่วทั้งบริเวณผืนป่าหน้าแนวรบของทหารเวียดนามนั้นพวกมันได้ล็อกพิกัดปืนใหญ่ไว้แล้วด้วยเหตุนี้เองปืนใหญ่ของทหารเวียดนามที่อยู่ในเขตประเทศกัมพูชาและประเทศลาวจึงถูกระดมยิงเข้ามาที่หน้าเนิน สี่ศูนย์แปด หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นลูก การใช้ปืนใหญ่ถล่มทหารไทยของพวกมันในครั้งนั้นมันไม่ได้ยิงถล่มเข้ามาเฉพาะทิศทางด้านหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด อย่างเดียวด้านหลังเนินด้านหลังที่พวกเราทหารพรานกำลังบุกเข้าไปนั้นพวกมันก็ยิงปืนใหญ่ถล่มเข้ามาเช่นกันแต่กระสุนปืนใหญ่จากทหารเวียดนามนั้นมันไม่สามารถทำอันตรายพวกเราได้แม้เท่ารอยแมวข่วนเพราะว่าพวกเราได้เคลื่อนที่เดินหน้าบุกหาเข้าที่กำบังได้ทันท่วงทีจึงทำให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัยทุกคน ปืนใหญ่ของทหารเวียดนามยังถล่มเข้ามาอย่างหนาแน่นและหนักหน่วงแต่อุปสรรคของเราในขณะนั้นกลับไม่ใช่กระสุนปืนใหญ่ของทหารเวียดนามแต่มันคือลูกจรวดจากปืนคอหรือเครื่องยิงลูกระเบิดต่างหากที่เป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงจรวดจากปืนคอหรือเครื่องยิงลูกระเบิดลูกแล้วลูกเล่าที่ทหารเวียดนามยิงถล่มลงมาที่ป่าหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด เพื่อกดดันป้องกันไม่ให้ทหารไทยบุกเข้าไปในฐานปฏิบัติการของพวกมันได้ ถึงแม้จะถูกยิงกดดันอย่างหนักพวกเราทหารพรานก็พยายามบุกเข้าไปแต่ยิ่งบุกทหารเวียดนามก็ยิ่งยิงถล่มปืนคอเข้ามาที่พวกเราอย่างหนาแน่นพวกเราทหารพรานที่บุกเข้าประจันบานทางด้านหลังเนิน สี่ศูนย์แปด เริ่มลังเลและเพลี่ยงพล้ำเพราะมีกำลังพลทหารพรานหลายนายที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทหารพรานทั้งสี่กองร้อยได้รับบาดเจ็บกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าแปด ฉายาอินทรีเหินกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าสอง ฉายาเห่าดงกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าสี่ศูนย์ ฉายาพานุมาตรยกเว้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ฉายาพรานหนุ่มเท่านั้นที่ยังรอดปลอดภัยไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายไม่มีคนป่วยให้ได้เห็นแต่เวลาบ่ายโมงเศษๆกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ก็เริ่มมีคนเจ็บเกิดขึ้น สาเหตุเป็นเพราะว่าในระหว่างลุกคืบหน้าเข้าหาข้าศึกที่อยู่บนเนินนรกนั้น พวกเราได้รับแจ้งทางวิทยุสื่อสารจากทางด้านหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด ว่าทหารเวียดนามที่อยู่ด้านหน้าเนินเขา สี่ศูนย์แปด นั้นไม่สามารถต้านกำลังทหารไทยจากทิศทางทางด้านหน้าได้ จึงถอนกำลังถอยออกมาจากทิศทางทางด้านหน้าเนินมาที่ด้านหลังเนิน สี่ศูนย์แปด เมื่อทหารเวียดนามส่วนนั้นถอนกำลังถอยลงมาที่ด้านหลังเนิน สี่ศูนย์แปด ก็มาประสบพบกับพวกเราทางพรานกองร้อยจู่โจมที่ เก้าหกห้า เข้าอย่างจัง จากนั้นการตะลุมบอลประจันบานระหว่างทหารพรานไทยกับทหารเวียดนามก็เริ่มขึ้น อาวุธมีดสั้นมีดยาวรวมทั้งดาบปลายปืนถูกติดตั้งและนำมาออกใช้ในการห้ำหั่นกัน พวกเราสู้กันจะจะเห็นกันจังๆ เห็นกันชัดๆชนิดที่ว่าใครดีใครอยู่ใครไม่สู้สมควรตาย ทหารเวียดนามคนแล้วคนเล่าที่ถูกพวกเราเสียบด้วยดาบปลายปืนลงไปนอนดิ้นดาวๆชักกระเดวกระเดวอยู่ต่อหน้าต่อตา ทหารเวียดนามคนแล้วคนเล่าที่ถูกพวกเราเป่าด้วยปืนที่อยู่ในมือในสนามรบนั้นไม่มีคำว่าเมตตาปราณีและสงสาร ถ้าหากพวกเรามัวแต่สงสารไม่ฆ่าสังหารเขา พวกเขานั่นแหละจะเป็นฝ่ายสังหารพวกเรา ด้วยเหตุนี้เองข้าศึกที่นอนชักกระตุกกระตุกอยู่ที่พื้นดินด้านหน้าของพวกเรา จึงถูกพวกเรายิงซ้ำตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าชายแดนไทยกัมพูชา การกระทำของพวกเราในครั้งนั้นไม่ใช่ว่ากระทำด้วยความโกรธแค้นชิงชังทหารเวียดนามเป็นการส่วนตัว แต่พวกเรานั้นช่วยเหลือข้าศึกไม่ให้ทุกข์ทรมานต่างหาก อโหสิกรรมเถอะเพื่อนเอ๋ย ถ้ากูไม่ตัดสินใจสังหารสู สูก็จะฆ่าและสังหารกู เพราะฉะนั้นสูจงไปเสียเถิด การปะทะกันทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังเนิน สี่ศูนย์แปด ยังไม่จบ พวกเรายังคงลุกรบแบบตะลุมบอลและประจันบานกับทหารเวียดนาม การต่อสู้ห้ำหันระหว่างทหารไทยกับทหารเวียดนามยังไม่เสร็จสิ้น งานเลี้ยงกันด้วยเลือดยังไม่เลิกลา ยุทธวิธีการสู้รบแบบประชิดตัวจึงถูกนำออกมาใช้ ซึ่งตั้งแต่ฝึกจบ ผมมั่นใจว่ายังไม่เคยมีทหารพรานนายใดนำมาใช้แม้เพียงครั้งเดียว ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่พวกเรานำวิชานี้ออกมาใช้ ไม่เฉพาะพวกเราทหารพรานเท่านั้นที่มีเขี้ยวเล็บอันแหลมคมรอบตัวตน ทหารราบทหารไทยหน่วยอื่นๆก็มีเขี้ยวเล็บอันแหลมคมเช่นเดียวกัน โดยครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกสำหรับไอ้เนนทหารเกณฑ์ทั้งหลายที่มีโอกาสย่ำเท้าก้าวเข้าสู่สนามรบแบบจังๆ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงภาคภูมิใจเถิดว่าท่านคือผู้ที่กล้าท้ารบอย่างแท้จริง หลังจากที่พวกเราได้รับแจ้งทางวิทยุสื่อสารจากผู้นำหน่วยส่วนโจมตีทางด้านหน้าเนินว่ามีทหารเวียดนามถอยล่นหลบหนีมาทางด้านหลังเนินกำลังส่วนหนึ่งของพวกเราก็บุกชาร์จเข้าไปที่แนวป่าหลังเนินเขาเช่นกันเมื่อเข้าไปถึงพวกเราส่วนที่ว่าก็เกิดการตะลุมบอลกันขึ้นจนเลือดตกยางออกด้วยกันทั้งสองฝ่ายปรากฏว่าทหารเวียดนามสู้ทหารไทยไม่ได้จึงถอยร่นกลับขึ้นไปที่ด้านบนของเนิน สี่ศูนย์แปด อีกครั้งในขณะนั้นผมพี่เบิ้มสุทินสายทองพลวิทยุสื่อสารเดนตายเดชสามหลังอำนวยผมหอมคุณผีกองกอยกำลังประจันบานกับข้าศึกอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้กำลังของพวกเราส่วนนี้พยายามจะตีฝ่าขึ้นไปที่ฐานปฏิบัติการของข้าศึกที่อยู่บนยอดเนินสูงสุดของเนิน สี่ศูนย์แปด ให้ได้ แม่กำลังมันๆอยู่พอดีแต่ต้องจบตอนแล้วนะฮะโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าพวกเราจะเข้าตีเนิน สี่ศูนย์แปด ได้หรือไม่นะฮะฟังแล้วขอความกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ